โย่สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอ่า Dath Ball นะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นกับน้องเอ้ยใช่ดิเพื่อนผมเองนะครับวันนี้เนี่ยจะมาเล่นกันนะครับแบบหนึ่งหนึ่งกันใช่ปะสมมติถ้าผมแพ้เนี่ยเราจะมีอะไรทำโทษไหมเพื่อน เอาผมวันนี้นะครับผมบอกเลยวันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมนะครับกับคนที่ชื่อว่า บักเฟรมนะครับผมเออนั่นแหละนั่นแหละครับใครที่แบบเล่นนะครับบอกเลยว่าเขาตึงแน่นอนครับระดับวงการขนาดนี้แล้วนะครับเขามีพลังโกโจแต่ผมมีพลังไซตามะ เฮียผมโคตรตึงเลยครับผมยังไงก็ตามก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไมค์กูจะระเบิดหน่อยนะครับแต่ก่อนจะไปกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง TikTok ผมด้วยนะครับผมอ่าเป็นไง มาว่าผมจะมาเล่นโหมดอะไรดีกันเหรอล้อมพร้อมเลยเหรอใจเย็นดิอย่าพร้อมดิเป็นนึงเป็นนึงดิ นะครับเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบมีอนิเมะใช่ป่ะครับแน่นอนเลยว่าผมก็มีพลังนี้มาผมพร้อมสู้แล้ว สมมติผมชนะห้าตาเท่ากับว่าผมนี่นะผมผมเนี่ยนะ ชนะห้าตานะเว้ยเอาเอาห้าตานะเว้ยห้าตานะ ห้าแต้มห้าแต้มห้าแต้มนะห้าแต้มนะห้าแต้มนะห้าแต้มผมขอห้าแต้ม มามา เอาดิ นี่อ่ะห้าแต้มห้าแต้มมันต้องเป็นของกูแล้วเว้ยห้าแต้มเป็นของกู มาละ ว้าเชียได้เสียไปแล้วหนึ่งตอนนี้คุณได้หนึ่งแต้มแล้วนะคุณนี่ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ นะครับผมรางวัลของคุณก็คือ รางวัลที่เอ่อถ้าคุณชนะผมเนี่ย ผมจะไปเล่นแมปผีกับคุณโอเควะแต่ถ้าคุณแพ้ คุณต้องต้องเล่นเกมที่น่าสุดกลัวที่สุดในในโลกพาผมเล่นโอเควะเออ เอ้ยเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเล่นเกมเกมเกมหนึ่งเว้ยไม่รู้เป็นไรครับก็รอติดตามแล้วกันเออว่างั้นแหละเออแต่ถ้าผมแพ้ คุณต้องพาผมไปเล่นเกมผีที่น่ากลัวที่สุดในโลกเข้าใจไหมเว้ย อุ้ย โอ้โหเสียไปสองเฮีย เดี๋ยวกูเสียได้ไงวะกูเสีย skill ตัวเองก็ได้ เปลี่ยนด่านดีกว่าครับเพื่อนด่านนี้มันรู้สึกกว้างเกินไปเอาด่านนี้ดีกว่า เพื่อนเดี๋ยวกูขอนี่ก่อนหน้าสองตาเว้ย จริงๆก็จริงๆผมก็ขี้เกียจเอาหรอก อุ้ย เฮ้ย เฮียแม่งกูกดอะไรซ้ำๆวะ กูเป็นไรเนี่ยกูกดอะไรซ้ำๆเนี่ยโอ้โหเสียไปสามแต้มแล้วนะครับไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปนึง มันไม่ใช่กูเว้ยกูบอกเลยนะครับขี้เกียจนะครับผม จะไปยอมแพ้ได้ไงวะคนอย่างกูไม่ยอมแพ้หรอกแค่นั้นแหละคนมันข้างอ่ะ กูมันข้างอ่ะเออกูกูข้างอ่ะ กูข้างอ่ะกูข้างว่ะโอ้โหหมวดหมวดนี้นะไม่อยากเล่นเลยอ่ะเอาจริง มาให้เล่นด่านนี้กูไม่ชอบเลยด่านเนี้ยเอาจริงนะด่านนี้มันกว้างก็จริงแต่มันมีอะไรกลมๆไม่รู้นะ เอ้ยเอ้ย เอาเอาเอาเฮ้ยโหมันเนี่ยมันโกตรงนี้แหละไม่ชอบเลยไอ้ลูกกลมๆที่มันบังอ่ะ เอ้า โอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะเนี่ยกูเกลียดหมดไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับผมมันโกงครับมันโกงผมไม่นับได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันไอ้สัตว์ดูดูมันเด้งดิมันดูมันเด้งไอ้เหี้ย ดูดิโอ้โห โอ้โห โอ้แค่นี้เหรอครับแค่นี้เหรอครับ วู้ <laughs> อย่าให้กูข้างนะครับผม ตอนนี้นำแล้วนะนำแล้วหนึ่งหนึ่งต่อสามใช่ปะ ไม่ยอมหรอกกูโคได้เวลาพลิกขอพลิกก่อน ผมต้องเลือกเท่านั้นเข้าใจไหมถ้าคุณชนะถ้าคุณแพ้ผมคุณต้องเล่นเกมที่ผมเล่นโอเคปะ อุ้ยนี่ไง อุ้ยแม่งอะไรเนี่ยชิบหายละ อ่าไอ้เหี้ยได้นะครับเหลืออีกตาเดียวเท่านั้นกูนี่เป็นที่อะไรเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ยอมครับไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยกูไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ยกูไม่ยอมหรอก กูลองแงกูงองแงแล้วกูงองแงเว้ยเดี๋ยวกูจะแบบ easy เว้ยแบบเลื้อนละไม่ไหวแล้วแม่ง easy ว่ะแม่ง เออแม่ง เดี๋ยวกูจะเลื้อนแบบ easy ละ easy โอ้ยมันแหลกอ่ะนึงโอ้ยจะจบตอนนี้แล้วกูไม่ยอมหรอกไอสัตว์ อยู่ไม่เสียคะแนน เอ้าไอ้เหี้ยอ้อมเหรอ เนี่ยเสีย เสีย สวยเว้ย โอ้แค่นี้เหรอครับพี่ สองตานะสองคะแนนแล้วนะครับผมเป็นไง โอ้ ชอบเลยครับ ผมว่าแพ้ ผมว่าผมไม่ชอบด่านนี้ คุณก็รู้ว่าด่านพวกนี้ผมไม่ชอบ ถ้ามันแบบอะไรไต่ไต่บนเนี่ย อ่าไอสัตว์เสียไปก่อน เสียไปก่อน เออ ตายเหี้ย โอ้แม่งเอ้ยกูแพ้จนได้นะครับ ในที่สุดผมก็ผมก็แพ้มันจนได้นะครับสองต่อห้านะครับ เรียบร้อยนะครับผม ผมขาดอีกสามแต้มนะครับถึงจะชนะแม่งสุดท้ายผมแพ้จนได้นะ นะก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าใครอยากจะดูแบบติดตามว่าผมจะเล่นเกมผีอะไรนะครับ กับเพื่อนผมคนนี้นะเพราะผมแพ้มาแล้วนะครับผม นะ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ก็ผมไปก่อนนะครับผมในที่สุดกูก็แพ้มันจนได้นะครับได้นะครับผมโหยแพ้คงสักตาหนึ่งไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนนะ ให้คนดูหน่อย ไม่ได้ได้ไงอะ หันอย่างนี้กุนตีนเหรอกุนตีนเหรออืมกุนตีนเหรอกุนตีนเหรอฮะ โอเคครับ ก็แค่นี้แหละ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป แล้วก็ถามว่าผมจะทำสัจจะไหมผมจะพาเพื่อนผมจะพาไปเล่นเกมผีไหมคำตอบคือสัจจะครับ ยังไงผมต้องเกมเล่นเกมผีอยู่แล้ว เออก็อย่างที่บอกไปถ้าผมแพ้เนี่ย ไอ้เฟรมผมเนี่ยหรือเพื่อนผมเนี่ยจะพาผมไปเล่นเกมผีเว้ยซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบเกมผีเท่าไหร่แต่ผมก็ชอบแหละแหละ ก็คือก็คือแบบกลัว jump scare ครับ ไม่ได้กลัวผีครับ <laughs> jump scare อย่างเดียวนะเอาว่าครับผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บาย